คุณมี point guard ที่ชูตสามแต้มแม่นๆ แล้วเจอโซน สองสาม ผมมีแผนมาแนะนำ อันดับแรกเลย ให้คุณ set up โจมตีให้ยืนข้างบน สาม ข้างล่าง สอง คุณก็จะมีตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม อยู่ข้างบนเหนือเส้น สาม คะแนน และตำแหน่ง สี่ กับ ห้า อยู่ด้านล่าง ตรงขั้นหนึ่งที่เราชอบเรียกกัน วิธีการแรกให้คุณเปิดบอลไปทางซ้าย เพื่อดึงโซนให้เคลื่อนไปทางซ้าย เสร็จแล้วให้ปีกที่อยู่ทางซ้ายเลี้ยงบอลเข้ามาตรงกลาง และให้ปีกด้านขวาลงไปสกรีนตัวเบอร์สามเขานะครับ ส่วนเบอร์สี่เราอ่ะให้ขึ้นมาสกรีนตัวเบอร์สองเขา มันก็จะมีช่องว่างให้ point guard เราได้ชูต หากคุณเป็นนักบาสที่อยากเล่นบาสเป็นระบบ เพื่อที่จะเอาชนะทีมเก่งๆได้ อย่าลืมกดติดตามผมไว้นะครับ